สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องโอปอ Channel กันอีกแล้วนะครับทุกคน วันนี้ Lisa Daily ฉบับแอดปอจะมาฝากกันนะจ๊ะว่าแต่จะมีข่าวอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะนะจ๊ะ เรามาเริ่มกันเลยก็แล้วกันนะจ๊ะ เริ่มจากที่น้องลิซ่าของเรานั้นตอนนี้เพลง Rockstar ครบรอบ หนึ่ง เดือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน เย้ ผ่านไปไวเหมือนโกหกจริงๆนะเพื่อนๆนะ แต่เราก็ยังคงปั่นวิวทุกวันกันใช่ไหมล่ะจ๊ะ เอออะใครตอบไม่นะจะโกรธนะนะ เอออะซึ่งต้องบอกว่าเพลง Rockstar ตอนนี้ครบรอบ หนึ่ง เดือนก็มีสถิติต่างๆนะจ๊ะมาฝากกันในครั้งนี้อัปเดตกันด้วยก่อนที่จะไปฟังเรื่องอื่นนะจ๊ะที่น่าสนใจเนาะ โดยล่าสุดนะจ๊ะ เอ็ม วี Rockstar ของลิซ่าของเราก็ทะลุ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านกันไปเร็วๆนี้แล้วแน่ๆนะจ๊ะ เพราะว่าก็ยังขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกคนนะ ก็ช่วยกันปั่นกันต่อไปนะจ๊ะ ห้ามหยุดเด็ดขาด หรือจะเป็นสถิติในส่วนที่น้องลิซ่าของเรา พาเพลง Rockstar เป็นศิลปินเดี่ยว K-pop คนเดียวที่อยู่บนชาร์ต Spotify บราซิลประจำสัปดาห์ได้นานที่สุดถึง สอง สัปดาห์กันไปแล้วนะจ๊ะอ่ะดูสถิติโดยรวมแล้วก็มีเพลง Money เนี่ยที่เคยทำไว้สูงถึง สิบสี่ สัปดาห์ดูซิว่าจะต่อเนื่องไปขนาดไหนนะจ๊ะ แล้วก็ตามมาด้วยพี่ซูแล้วก็น้องโรเซ่อะไรแบบนี้นะทุกคนนะ ยังไม่พอนะจ๊ะ ตอนนี้ทาง Official ลาวเนี่ยก็ออกมาปล่อยคลิปวิดีโอฉลองบิลบอร์ดต่างๆ ที่ได้ขึ้นในหลาย ๆ ประเทศในวันครบรอบ หนึ่ง เดือนของ เอ็ม วี กันด้วยทุกคน และอีกสถิติหนึ่งที่ตอนนี้ต้องบอกว่าสำคัญพอสมควรเพราะว่าเป็นการเจาะตลาดอเมริกาอย่างได้ผลมาก ๆ เพราะว่าตอนนี้เขาสำรวจออกมาแล้วว่าเพลง Rockstar ของ ลิซ่าเนี่ยได้รับการรับชม หนึ่งพันสองร้อยหกสิบแปด ครั้ง ในสถานีวิทยุ หกสิบแปด แห่งทั่ว ยู เอส เอ ซึ่งได้รับการสนับสนุนทางวิทยุป๊อปที่ใหญ่ที่สุดบนชายฝั่งตะวันตก จากสถานีที่ชื่อว่า หนึ่งศูนย์สองเจ็ด Kiss เอฟ เอ็ม นั่นเองนะจ๊ะ ซึ่งสถานีนี้เนี่ยเปิดจำนวนสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ด ครั้งเป็นอันดับที่ หนึ่ง ของอเมริกาสถานีหนึ่งเลยนั่นเองนะจ๊ะโดยสถานีนี้ถ้าแอดจำไม่ผิดนะ น่าจะเป็นสถานีที่น้องลิซ่าของเราและพ่อไรอันเทดเดอร์นำมาลงใน ไอ จี Story ด้วยนั่นเองแสดงว่าเป็นสถานีสำคัญสถานีหนึ่งเลยที่เปิดเพลงน้องลิซ่าบ่อยครั้งเป็นอันดับที่หนึ่งของอเมริกาด้วยจ้า Oh my god อ๋อไม่ปังจริงทำไม่ได้นะจ๊ะเนี่ย ส่วนข่าวต่อมาเป็นบทความที่น่าสนใจมากจากเพจที่เขาชื่อว่าตัวมงตัวแม่นั่นเองนะครับเขามาอัปเดตเกี่ยวกับ LVMH อะไรบางอย่าง แล้วก็มีการพูดถึงน้องลิซ่าในบทความด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยแอดจะขออ่านบทความนี้ให้เพื่อนๆได้ฟังเกี่ยวกับการขับเคลื่อนต่างๆใน LVMH ที่มีต่อตัวน้องลิซ่าของเราด้วยนั่นเองนะจ๊ะหรือน้องลิซ่าของเรามีผลต่อตัวแบรนด์ อันนี้ก็ต้องมานั่งรอฟังกันจ้า โดยทางเพจเนี่ยเขาบอกว่า LVMH เนี่ยกลับมาทวงบัลลังก์แล้วค่ะ รายได้ครึ่งปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาเติบโตขึ้น แม้ว่าตัวเลขเปอร์เซ็นต์จะไม่มาก แต่ก็พอหล่อเลี้ยงอาณาจักรนี้ได้อยู่บ้าง รายได้ครึ่งปีแรกเนี่ยจะอยู่เท่าไหร่ เอาเป็นว่าลองดูเพราะบอกเลยเรื่องนี้ตัวแม่ต้องรู้ ต่อลมหายใจอาณาจักรแบรนด์หรูต้องบอกว่าตั้งแต่เปิดปี สองพันยี่สิบสี่ มานี้ ตลาด Luxury Brand ค่อนข้างซบเซา ซึ่งยอดขายก็ตกลงตามคาดค่ะ แต่ล่าสุด LVMH ได้ออกมารายงานผลประกอบการของครึ่งปี สองพันยี่สิบสี่ ว่ากวาดรายได้ไปทั้งหมด หนึ่งจุดหก ล้านล้านบาท ได้กำไรสุทธิไป สองจุดแสนล้านบาท ซึ่งถ้าเทียบกับครึ่งปีแรก สองพันยี่สิบสาม รายได้ของครึ่งปีนี้จะลดลงถึง สองหมื่น ล้านบาท ซึ่งประเทศในเอเชียสร้างยอดขายให้กับ LVMH เยอะที่สุด ก็คือญี่ปุ่นค่ะแม่ สาเหตุหลักเพราะว่าตอนนี้ค่าเงินเยนนั้นกำลังอ่อนตัวลง ตัวแม่เลยบินไปเที่ยวไปช็อปกันเยอะมาก ตลาดน้ำหอมเนี่ยขายดีเกินคาดในครึ่งปีนี้ แบรนด์แฟชั่นและเครื่องหนังเนี่ยอาจจะไม่ปังอะไรเท่าไหร่ แต่ฟากฝั่งของสินค้าพวกเครื่องสำอางและน้ำหอมคือปังมากยอดขายเพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ แน่นอนว่าทำยอดได้มากที่สุดคือน้ำหอมของ Dior ค่ะแม่ รวมถึงเครื่องสำอางในไลน์ Look Dior ด้วย แต่ก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่ เพราะถ้าเทียบกันดูแล้วสินค้าเครื่องสำอางและน้ำหอมเนี่ยก็มีการจับต้องได้มากกว่าสินค้าเครื่องหนัง feel ซื้อง่ายขายคล่องอะแม่ แต่ไม่ว่าจะขึ้นขึ้นลงลงแค่ไหน LVMH ก็ไม่อ่อมนะคะ ขยัน boost boost ตลอด ไหนจะเป็นสปอนเซอร์หลักให้กับงานโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ เสริมทัพด้วยการแต่งตั้งให้ลิซ่าขึ้นเป็น House Ambassador เชื่อเลยว่าชื่อของลิซ่าจะช่วยดึงยอดขายให้ LVMH ได้ไม่มากก็น้อยค่ะแม่ แต่แอดขอการันตีเลยว่าได้มาก ก็อย่างที่บอกว่าแค่เปิดตัวกระเป๋าตังค์ที่ใครหลายๆคนบอกว่าเขาผลิตมานานแล้วค่ะนู่นนี่นั่น แต่พอมาอยู่ในชื่อที่เป็นคู่กับน้องลิซ่าปุ๊บ ขายหมดปั๊บไงจ๊ะ เพราะฉะนั้นอะไรที่คู่กับน้องลิซ่าปุ๊บ ก็เป็นการ mix and match ได้ดีนั่นเองนะทุกคน และแอดมองว่านี่คือสาเหตุหลักสำคัญที่น้องลิซ่าของเราเนี่ยน่าจะโดนโยกย้ายจากแบรนด์ C นะจ๊ะ มาอยู่ในอ้อมกอดของแบรนด์ แอล วี นั่นเอง ซึ่งตอนนี้กำลังเติบโตเป็นอันดับต้นๆนะจ๊ะ ตอนแรกๆก็คืออย่างที่แอดบอกสลับขึ้นสลับลง แต่พอน้องลิซ่ามาปุ๊บเนี่ยรับประกันได้เลยว่าต่อไปนี้จะปักหมุดอยู่ที่หนึ่งไปเลยนั่นเองนะจ๊ะ และอีกอย่างหนึ่งก่อนนะเนี่ยเขาก็พยายามส่งของมาให้น้องลิซ่าถึงจะไม่มีการประกาศชัดเจนแต่จะส่งมาให้บ่อยมาก ส่งจนน้องลิซ่าของเราเอาคำว่า แอล วี ไปอยู่ในเนื้อเพลงก็สุดท้ายก็ได้เป็น brand ambassador จริงๆด้วยนะจ๊ะทุกคนนะ เออ ก็เป็นตัวแปรสำคัญในการผลักดัน แอล วี ต่อไปนะทุกคนนะ รอดูได้เลยแอดมองว่าโปรไฟล์โหดๆที่น้องลิซ่าทำไว้กับแบรนด์ C เนี่ยก็คือผลักดันจากแบรนด์ที่อาจคนรู้จักในกลุ่มแคบๆครับทำให้คนรู้จักแบรนด์นั้นทั่วโลกแล้วก็ผลักดันจนแบรนด์เนี่ยขึ้นมาอันดับต้นๆของโลก แต่พอน้องลิซ่าปล่อยมือปุ๊บเนี่ยเป็นไงหายไปแล้วจ้าไม่รู้อยู่อันดับไหนก็ไม่รู้ตอนนี้นะไม่ได้ไปตามแล้วนะมาตาม แอล วี กันดีกว่าทุกคนเพราะเป็นแบรนด์ปัจจุบันของน้องลิซ่าของเรานั่นเองจ้าแล้วขอมาเสริมทับท้ายคลิปกันอีกสักเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับวิดีโอของ เอฟ วัน นะจ๊ะที่มีการปล่อยออกมาเป็นที่เรียบร้อยก็ยังคงหวีดน้องลิซ่าของเราไม่ไหวเหมือนเป็นการตบหน้าแอนตี้หรือใครก็ตามที่คอยเหน็บน้องลิซ่าว่าโอ๊ยอันนี้ใช้เส้นเข้าไปสินะนู่นนี่นั่นคือ เอฟ วัน เขาอยากได้ตัวน้องลิซ่าจ้าพอได้ไปแล้วเป็นไงจ้าตอนนั้นยอด Twitter แตกแตนล้านไปกี่อันนะจ๊ะจำไม่ได้เลยจ้ะพวกแอนตี้อะไรแบบนี้นะจ๊ะนี่เขาก็เอาน้องลิซ่าของเราเนี่ยเอามาขึ้นฉายแสงใน headliner คนสำคัญสำคัญในวิดีโอตัวล่าสุดที่ปล่อยออกมาในรอบนี้ด้วยเช่นกันนะจ๊ะต้องบอกว่าเขารู้ไงว่าน้องลิซ่ามีแสงในตัวเองเขาก็เลยอยากจะมีน้องลิซ่าเนี่ยเป็นแสงในคลิปล่าสุดของเขาด้วยนั่นเองนะจ๊ะอ๋ออ่ะส่วนเรื่องสุดท้ายนะจ๊ะปิดไปด้วยเรื่องเมื่อวานที่แอดเคยพูดว่าเอ๊ะน้องลิซ่าอยู่ที่นั่นที่นี่นะจ๊ะมีคนมาบอกน้องลิซ่าอยู่ แอล เอ หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่มีใครที่แบบสามารถ confirm ได้ว่าน้องลิซ่าอยู่ที่ไหนจริงๆนั่นแหละแต่ก็มีการคาดการณ์ออกมาเพิ่มเติมอย่างที่แอดบอกเมื่อวานแต่มันคลิปสั้นๆนะเนาะก็เลยไม่อยากจะมาอัปเดตก็เลยมาขอมาอัปเดตท้ายคลิปนี้แถมเข้าไปนะจ๊ะว่าน้องลิซ่าของเราเนี่ยน่าจะอยู่บริเวณใกล้ๆกับที่แอดนำภาพมาให้ที่เป็นรูปนิ้วชี้ขึ้นไปเห็นไหม ซึ่งเขาบอกว่าเป็นมุมเดียวกับภาพใน ไอ จี แฟนของช่อง ซึ่งเป็นดาดฟ้าห้างซามาริตัง ตรงข้าม เอช คิว ของ แอล วี ข้างบนสร้าง rooftop นะจ๊ะเป็นรูปกล่องของ แอล วี ให้แขกเนี่ยขึ้นมาดูเก๋ๆหรือแขก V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  I P นะทุกคน แหม very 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 important กันไปเลยนะจ๊ะ เออ ก็แน่นอนนะ โดยจริงๆ แล้วก็มีคลิปวิดีโออีกตัวหนึ่งจากคุณพี่ชาย อเล็กซองอาร์โนก็อยู่ตรงนี้นะจ๊ะ แน่นอนว่างานสำคัญของ LVMH ขนาดนี้สามหนุ่มอยู่รวมกันพร้อมกับแฟนๆ ของเขาอย่างแน่นอนเลยจ้า อันนี้ก็พูดกว้างๆกันนะทุกคน แต่ก็เห็นว่ามีการถ่ายจากด้านบนจริงๆนะทุกคนก็รอดูกันต่อไปว่าน้องลิซ่าของเรานั้น จะมีการมาลงย้อนหลังหรืออาจจะไม่ได้ลงภาพก็เป็นไปได้เช่นกันนะจ๊ะ ก็รอดูกันต่อไปนะสำหรับคลิปนี้นะก็มาฝากกันประมาณนี้นะจ๊ะ แล้วก็ขอบคุณ Super Thanks ที่ยังกดเข้ามาให้แอดกันนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆนะจ๊ะ จุบุจุบุเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคนนะ สวัสดีเด้อ